สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ห้ากรกฎาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ห้ากรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก ห้า สาม สี่ สาม สอง ห้า สาม สี่ สาม สอง เลขสามตัวบนออก สี่ สาม สอง สี่ สาม สอง เลขสองตัวบนออก สาม สอง สาม สอง เลขสองตัวล่างออก ห้า แปด ห้า แปด ห้า แปด ครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ห้ากรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก ห้า สาม สี่ สาม สอง ห้า สาม สี่ สาม สอง เลขสามตัวบนออก สี่ สาม สอง สี่ สาม สอง เลขสองตัวบนออก สาม สอง สาม สอง เลขสองตัวล่างออก ห้า แปด ห้า แปด ห้า แปด ครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ห้ากรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก ห้า สาม สี่ สาม สอง ห้า สาม สี่ สาม สอง